สวัสดีจ้า สวัสดียามบ่ายๆนะคะ นี่หลังบ้านก็พ่อใหญ่แล้วภารกิจเช้าแล้ว
สวัสดีครับ
บ่เป็นหยังดอกจ้าฝนตก <laughs>
วันนี้นี่เรามา ป่า
มาลองป่าใหม่
ป่าใหม่ป่าบ้านยางกระเดานะครับ
บ่ไกลจากบ้าน
ก็
ปานใดนะคะ
ไม่ไม่ไกลกว่าสงใหญ่หรอกครับเพียงแต่ว่าเราออกมาทางลาดยางเนาะ
เอาขี่มอไซค์มา ค่ะ ป่านี่ส่วนมากจะเป็นเห็ดประมาณนี้นะคะพี่ๆ
แต่ว่าคนละตำบลแล้วตำบลท่าเมืองครับตรงนี้
อำเภออะไรอำเภอดอนมดแดง
อำเภอดอนมะแดงครับ
เป็นเขตอำเภอต่อกันนะคะบ่ไกลนะคะ
คือเฮาขามเซ่มากครับเฮาขามเซ่มาก
อันนี้คือ
เฮ็ดก็น่ารักครับ ตุมุติมิ
อันนี้เห็ด เห็ดกระแปงหน่อย
แปลงหน่อย นี่มีมีไอ้นี่เครือย่านางด้วย น่ารัก
อันนี้เห็ดกระแปงขาวหน่อยๆนะคะ ดินตรงนี้เป็นดินทรายพี่ๆดินจะแตกจากต่างจากดินทรงใหญ่ดอกก็เลยไม่ค่อยอ้วนนะคะ
นี่บ้านเพิ่นนะ
นี่สาวเลื่อนไม่ใช่บ้าน
จมกองทรายเลยนะครับสาวเล่นี่
ไม่ใช่บ้านพ่อใหญ่นะอันนี้ บ้านข้าเจ้า
บ้านพระเจ้าครับ บ้านที่สะอาดกว่านี้เยอะดำด้วย
ทาน
ขาวนะครับ
พี่พี่เบบีเห็ดตะไคร้
โอ้โห
จังสิก็เห็นเนาะ
มันจะเอาเนาะ
เห็ดตะไคร้จ้ะพี่พี่
สวยไหม
ไม่สวย
โอ้ยมันอายุหลายแล้ว
อายุ
ไข่เขียวใหญ่
อายุหลายหรืออายุน้อยก็ต้องเอาเราพ่อใหญ่เข้ามาไกล
เออสวยอยู่นะครับสวยอยู่สวยอยู่
นะคะ เห็ดตะไคร้เขียว
ของใหญ่แต่แต่เฮ็ดทานว่านนี่ก็ตาหนึ่ง บ่แซ่บคือเฮ็ดทาน
เบบีตะไคร้นะคะพี่พี่จ้ะ
เจ้าว่านี่หลายหลายเทื่อแล้วปีนี่
เห็ดก้อแดงนะคะพี่พี่จ้ะ ก้อแดงก็หน่อยก้อหน่อยบ่บ่แม่นก้อแบบอ่ะส่งใหญ่นะจ๊ะพี่พี่นี่เป็นก้ออีกชนิดหนึ่ง
กอจิ๋ว
ก้อจิ๋วก้อเบบี
โอ้ยแต่ว่าเขาเกลียดครับ
จ้ะเห็ดทาน เออบ่แม่นจ้ะตัวนี้ตัวนี้เห็ดคาตัวนี้เห็ดทาน พ่อใหญ่รู้ไหมนี่คืออะไร
หลุมห้าง
<laughs> อันนี้คือหลุมต้นอันนี้เป็นต้น ยางนานะพี่ๆเขาเจาะเพื่อที่จะเอา
ย่างนานะครับ น้ำยาง
ไฟไฟเข้าไปลน
ทำ
แล้วก็ทำเป็นขี้ไต้นะคะน้ำยางตกลงมา
เขาเขาจุดไฟมันก็จะน้ำยางมันก็จะไหล
มันจะไหลลงมาแล้วก็พอข้ามไปหนึ่งคืนมันจะมีน้ำเป็นน้ำมันต้นไม้แล้วก็เอา เอาไม้ที่มันผุๆพี่ๆมาซับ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 หลังบ้านเคยทำอยู่ตอนตอนครั้งก่อน
ตอบว่ะ
พ่อใหญ่เจอผลไม้เลือดรถ
นี่เรามาในป่าเราต้องกินนะครับนี่ มักงัวติ่งตัง อืม
บ่แม่นเขาเอิ้นว่าหมากน้ำเต้า
อ๋อตบปูปลา
เขาขุดเอารากมันไปต้มให้แม่แม่ลูกอ่อนกินนะพี่ๆเพื่อบำรุงน้ำนมกินมันจะหอมหอม
อืมอร่อยนะครับ หวานอ่ะ ให้กินด้วยแบ่งแบ่ง
ม้าบ่เหี่ยวใส่บ่เอามาเบิดนั่น
อุ้ยหมาอะไรจะมาอยู่กลางป่าเนาะ
เนี่ยพี่ๆจ้ะ อยากได้แบบนี้ละ
ที่เขาตามล่ากันนะครับ
นี่อยากได้แบบนี้ละจ้ะที่ตามหาอยู่นี่
แบบนี้นะครับ
ปิ้งตำเนาะ
อุ้ยนี่ตัวเล็กตัวเล็ก
ดูเบบีมัน
สวย มีตัวเล็กด้วยนะครับ
ดูเบบีตะไคร้
นี่นี่ตะไคร้ ตะไคร้เบบีนี่จิ๋วจิ๋วนะ
เอาเบิร์ดเด่นเอามาไก่แต่ว่าตัวนี้บ่เอานะคะพี่ๆตัวนี้ไม่เอา
เออมันเกิดได้ใช่ไหม
ใจใจได้ไว้ให้ไว้ให้พวกไต่ยังมันขึ้นซะ มันสิ
คนคนใหม่ก็เอา
เรื่องของเรื่องคือมันเสียบใหม่บ่ได้ <laughs>
มันเล็กเกิน อุ้ยจะไปถ่ายเอามันเล็ก
พ่อใหญ่บอกว่าบ่ให้ล้างบ้านทาย
อุ้ยนี่นี่ตัวนี้เขียวอยู่นี่
มันหน่อยว่าซั่น ล้างบ้านมากไกลขออภัยเด้อคุณผู้ชม ล้างบ้านให้ล้างบ้านกินซะล้างบ้านหาบ่ได้ <laughs> ไปเอาดอกน้ำพ่อใหญ่จ้ะ
โอ้เขียวอยู่เขียวแล้วแบบนี้ กินกับหนูเลย
เออตัวนี้งามอยู่
กำลังสวยเนาะ
กำลังสวยเลยพี่พี่
กำลังปิ้งอร่อยครับโอ้
เท่าก็เอาบ่เท่าก็เอา เท่าก็เอาเด็กน้อยก็เอา
เออเราเอาอะไร
ชราก็เอา
อันนี้เราหิวนะ
วัยรุ่นก็เอา
แล้วมันเกิดอยู่ตรงนี้หรอวะ
ดอกหนึ่งจ้ะ เหลือข้าเจ้า
เป็นไรแม่
เห็ดตะไคร้ครับ
ตะไคร้
ครับผม
ตะไคร้เขียวใหญ่ไหม
เท่าดอกพ่อใหญ่เจอตะกี้นี้
เท่ากันเลยป่ะ
จ้ะ
โอ้กำลังปิ้งแซ่บเลยนะยางแบบนี้สวยไหมแม่
นี่จ้ะพี่พี่ ดอกใหญ่จะบ่ค่อยมีบ่ค่อยเหลือเด้อจ้ะพี่พี่ต้องเอาเก็บเนี่ยเก็บสเปรย์แบบ ว่าแต่ใหญ่น้ำกลนจังซี่ล่ะ
เก็บสเปรย์
อืม
เขาเหยียบจนจำ
เกิดใหม่ใหญ่รุ่น <laughs> จ้ะ
โอ้มันหลบอยู่นะครับ
ก็
โอ้สวยอยู่สวยอยู่
ก็จะเห็นแต่ละดอกนี่ต้องรุ่นแล้วรุ่นอีกนะ ปิดแห่งคนหลายหลายพี่พี่
<laughs>
ว้าดอกนี้คืองามเถอะจ้ะให้เป็นนางเอกเลย
อุ้ยสวยแห้งสวยสวยมากครับ
มันก็เนี่ยสามดีจังสี่นะ
โอ้ยสวยจังนี่ดอกหนึ่งป๊าบ
เอ อนั่นนั่นจ้ะนั่นน่ะ
ใกล้ๆกันนะครับ
น้ำพ่อใหญ่ดอกหนึ่ง
โอ้มีหน้าเขาเขี่ยเนาะ โอ้หน้าตาเป็นอย่างนี้ป่านี้เราเพิ่งเคยมานะครับ
อืม คิดว่าคือสิมาดูอยู่ดอกต่อไป
สงสัยแล้วครับมันเขี่ยอยู่
สิมาหาเห็ดตะไคร้ก็เห็ดปวกเขาจะว่าเห็ดปวกเขาดอกคือดีดีว่าซั่น
อุ้ยโอ้สวยมาก
ตาหาแข้ง
วันนี้มอไซค์เขามาหนึ่ง
ไปจ้ะ
จุด
ไปเบิ่งดอกที่พ่อใหญ่ว่าอยู่ไส
เขาก็ไปเลย มาดูดอกนี้แปลกมากเลยดูดู เขาเหยียบมันสีสีมานะเขาเตะต้นไม้เลย
โอ
ดูมันเป็น้ดอกใช่ไหม
แม่นๆเขาจะเหยียบกิ่งไม้เสียแล้ว อืมอืม
<laughs> ดูกับแบบนี้ก็มี <laughs> โอ้ใหญ่อยู่เด้อครับ สวยอยู่เด้อ
พี่พี่เบิ้งพ่อใหญ่บ่เห็นดอกนี้เด้
อ้าว
พ่อใหญ่บ่เห็นดอกนี้ สวดอุกมุกอยู่นี่
อู้มาสวยเลยครับนี่ อุ้ยเขาเขียนตรงนี้เต็มไปหมดเลยครับมันยังเหลือหลบอยู่ตรงนี้ <laughs> ใกล้กันเลยดูเขาเขียนเละเลย้เลยเลย
โอ งามเลยจ้าดอกนี่นางเอกเลย
โอ้ หลงตากัน
สองดอกคู่แฝด
คู่แฝด เขียวสวยมากเลย
ตาหักค่ะ
อู้ตะไคร้ท่าเมืองนะครับโอ้โหแบบสวยครับ
คนละฝากทางนะคะ
ข้ามทางมาฝั่งนี้
ฝากทางฝากทางถนนฝั่งนั้น
เป็นป่าตำบลท่าเมืองบ้านท่าเมือง
อันนั้นคือบ้านเอียงก่อนนั้น
ยางกระเดาตรงนั้น
มันยังกระเดาอุ้ยขาเนียนแห้ง
ทีนี้ดู
อันนี้บรรทัดเมืองจ้ะคนละฝากทางนี่
<laughs> อืม
ถนนรถแล่นปื๊ดปื๊ด พ่อไว้ได้ได้ดอกซ้ำนี่อีกแล้วนะจ๊ะ
นี่ อีกแล้วนะครับข้ามมาฝั่งนี้เจอสองเลยนะครับ
มาฟังนี่หมานเลยอุ้ยมีดอกน้อยนอนเอามอเอแม่อีกด้วย
มาเลยดูขา
เขียก็มีนะคะ เฮ็ดมันหล่มแล้วต้องรับผิดชอบนะคะ
อือหือขามันอ้วนๆครับแข็งๆด้วย ใช่มากเอาเลย
อันนี้คือ
มา
พ่อใหญ่เจออีกหนึ่งดอกจ้า แบ่งกันกิน กับแมงบ้งกือ
แล้วก็พายเอาแต่ตัวกลมๆเนี่ย
นี่นี่จ้า
ฟังตรงขามนี่มัน
อันนี้
เลยมาไป
เอาบ่แมน มันบ่เป็นเฮ็ดไข่เด้พ่อใหญ่เฮ็ดกอ
นี่นะ
พี่พี่สรุปเฮ็ดเฮาไปซ้ำนี่จ้าเดี๋ยวพ่อปนอยู่จ้าพี่พี่พ่อปิ่งตำอยู่
ผมก็ตามกับพวกราคานะครับ
ก็เลยกลับแล้วนะจ้าพี่พี่จ้า
เพราะว่า
เดี๋ยวน้องกับ
อ่ามันก็เคยมากแล้ว
กะ คนกะลายนั่นเดี๋ยวดอกหนึ่งเห็นบ่
มันก็เยอะเหมือนกัน
นี่เนี่ยเห็นบ่ดอกหนึ่งนะแถมถ่าย
ดอกอะไร
เฮ็ดไข่อ่ะ
เห็ดไข่จริงหรือเปล่าทำไมสวยอย่างเงี้ยดู
จริง
โอ้โคตรสวยเลยครับเนี่ย
<laughs>
แถมท้ายนะครับ
เตรียมถ่ายนะคะพี่พี่
แถมท้ายก่อนกลับบ้าน
จ้า ป่านี่เป็น
ขาขึ้นใหญ่ตัว
ป่านี่เป็นเทื่อแรกที่มาเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แมน
จ้าค่ะขอบคุณ
โอ้สวยมาก
พื้นป่าอุดมสมบูรณ์นะคะขอบคุณพี่ๆทุกๆกำลังใจค่ะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เจอกันคลิปต่อไปันะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
ขอบคุณนะคร บ เป็นได้ไดบ่ครับ